นายกรัฐมนตรีขออย่ากังวลฝีดาษลิงค่ะกำชับสาธารณสุขเข้มกลุ่มเสี่ยงขณะที่ประชาชนขอบคุณนายกและรัฐบาลที่เดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟส 5นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับทราบรายงานจากทางสาธารณสุขยืนยันว่าไทยพบผู้ป่วยฝีดาษลิงรายที่ 2 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะก็ได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขจัดทีมเจ้าหน้าที่ติดตามและคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยในพื้นที่และเตือนประชาชนว่าอย่าตื่นตระหนกจนเกินไปประชาชนทั่วไปก็ยังคงสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติแต่ก็ขอให้งดและก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงทางนี้นะคะทางโรคโควิด -19 และฝีดาษลิงสามารถป้องกันได้ด้วยการดูแลตนเองตามมาตรการสุขอนามัยค่ะทางนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันว่าโรคฝีดาษลิงโอกาสการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ยากค่ะซึ่งสามารถติดได้จากการสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่งหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยและผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะหายเองได้ค่ะซึ่งจะมีอาการป่วยอยู่ประมาณ 2-4 สัปดาห์นอกจากนี้นายธนกรยังได้กล่าวถึงโครงการคนละครึ่งด้วยค่ะโดยบอกว่าประชาชนพึงพอใจต่อโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 เป็นอย่างมากภายหลังครม.ได้อนุมัติโครงการนี้ออกไปให้วงเงินไม่เกิน800 บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 31 ตุลาคมซึ่งประชาชนได้รับสิทธิ์นะคะเข้าร่วมโครงการจำนวนไม่เกิน 26.5 ล้านคนประชาชนส่วนใหญ่เองก็มีเสียงตอบรับที่ดีกับโครงการนี้ค่ะขอบคุณรัฐบาลที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนกำหนดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมากโดยประชาชนส่วนใหญ่ค่ะจะนำเงินคนละครึ่งที่ได้รับในครั้งนี้ไปซื้อทั้งอาหารและก็สินค้าในการบริโภคเป็นหลักโดยโครงการคนละครึ่งค่ะเป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการจะลดภาระค่าใช้จ่ายประจำวันของประชาชนได้จริงและสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากสร้างเม็ดเงินสะพัดในชุมชนเจ้าของร้านค้าหาบเล่แผงลอยรถเข็นต่างก็มีรายได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นไม่เคยทอดทิ้งประชาชนมีความตั้งใจช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้านผ่านโครงการมาตรการต่างๆเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนแก้ปัญหาให้กับประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะดูต่อกันที่เรื่องของโควิด -19 ค่ะกรมอนามัยก็ห่วงพฤติกรรมในการป้องกันโควิด -19 ของคนไทยลดลงนะคะเมินสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยค่ะเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ของโควิด -19 สายพันธุ์ BA.4 และ BA.5 ที่อาจจะส่งผลให้แนวโน้มของผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นการป้องกันตนเองด้วยหลักการ Universal Prevention เพื่อลดความเสี่ยงของโรคค่ะถือเป็นพฤติกรรมสุขภาพที่ประชาชนทุกวัยยังคงต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะแต่จากผลการสำรวจอนามัยโพลเกี่ยวกับแนวโน้มพฤติกรรมการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคปรากฏว่าในช่วง 3 เดือนค่ะตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2565 ประชาชนมีพฤติกรรมเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยลดลงจากร้อยละ 96.1 ในเดือนพฤษภาคมลดลงเป็นร้อยละ 94.6 ในเดือนกรกฎาคมการล้างมือค่ะลดลงจากร้อยละ 91.5 เป็นร้อยละ 88.1 การเว้นระยะห่างลดลงจากร้อยละ 84.6 เป็นร้อยละ 78.6 ค่ะซึ่งภาพรวมผู้ที่ทำได้ครบทั้ง3พฤติกรรมมีแนวโน้มลดลงอย่างมากจากร้อยละ 82 เป็นร้อยละ 74.1 เท่านั้นทางนี้นะคะนายแพทย์สุวรรณชัยก็กล่าวถึงช่วงหยุดยาวนี้นะคะก็คาดว่าในหลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารห้างสรรพสินค้าสถานีขนส่งสถานที่ท่องเที่ยวก็มีประชาชนไปใช้บริการกันเป็นจำนวนมากผู้ประกอบการต้องเข้มค่ะมาตรการป้องกันโรคจัดให้มีจุดบริการเรื่องการล้างมือที่เพียงพอดูแลให้มีอากาศที่ระบายถ่ายเทได้ดีจะได้สร้างความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยขณะที่ผู้ใช้บริการเองก็ขอให้สร้างสุขอนามัยที่ดีอย่างสม่ำเสมอด้วยทั้งการสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นในสถานที่ที่ค่อนข้างแออัดหรือมีการรวมกลุ่มคนค่ะโดยเฉพาะในจุดที่ไม่สามารถเว้นระยะห่างได้รวมถึงสถานที่ที่มีการระบายอากาศไม่ดีค่ะก็งดเว้นการเข้าเอาไว้ก่อนโดยเฉพาะกลุ่ม 608 และผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจควรสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีตลอดเวลาด้วยเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะจะได้เป็นการลดความเสี่ยงและก็ป้องกันตนเองจากการติดเชื้อโควิด -19 ด้วยค่ะดูต่อกันที่ประเด็นทางการเมืองค่ะเรื่องของกฎหมายลูกวันนี้โฆษกพรรคกล้าออกมาดักคอสสค่ะอย่ายื้อเวลากฎหมายลูกจนญัตติอื่นๆต้องได้รับผลกระทบจี้เร่งแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272นายแสนยากรสิงห์วีรธรรมโฆษกพรรคกล้าค่ะกล่าวถึงความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการเลือกตั้งจากระบบหาร500กลับไปใช้ระบบหาร100โดยบอกว่าเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบให้ใช้การคำนวณแบบหาร500ไปแล้วก็จะเหลือขั้นตอนการแก้ไขมาตราที่เกี่ยวข้องแล้วลงมติวาระ3แต่บางฝ่ายที่อยากใช้ระบบหาร100ก็ส่งสัญญาณใช้แท็กติกทางการเมืองยื้อเวลาการแก้ไขพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสให้พิจารณาไม่ทันกรอบ180วันนั่นก็คือวันที่15สิงหาคมนี้ซึ่งวิธีนี้นอกจากจะทำให้รัฐสภาผ่านกฎหมายไม่ได้แล้วยังส่งผลกระทบทำให้ญัตติสำคัญหลายญัตติโดยเฉพาะญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 อาจจะไม่ทันพิจารณาในสมัยประชุมนี้ด้วยหากสมาชิกรัฐสภาค่ะพยายามที่จะเดินเกมยื้อเวลาเพื่อให้ได้ระบบการเลือกตั้งที่ต้องการแต่จะเป็นต้นเหตุทำให้ญัตติสำคัญอย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 คือการยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีก็อาจจะพิจารณาไม่ทันในสมัยประชุมนี้เพราะว่าสมัยประชุมนี้จะหมดลงในช่วงกลางเดือนกันยายนค่ะตนเองจะรู้สึกเสียดายเวลานะคะหากนิยมประชาธิปไตยจริงสภาควรรีบแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ห้ามสวเลือกนายกรัฐมนตรีก่อนแต่ที่นักการเมืองทำอยู่กันในตอนนี้ก็คือวนเวียนอยู่กับการแก้กฎหมายระบบเลือกตั้งให้ตนกลับมาเป็นสสได้ใหม่ก็เท่านั้น ส่วนอีกคนนึงค่ะนพดลมองเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกลับไปบัตรเลือกตั้งใบเดียวน่าจะเป็นการแค่โยนหินถามทางเท่านั้นเชื่อคิดได้ค่ะแต่ทำได้ยากไม่ตอบโจทย์ประเทศละเลยความต้องการของประชาชนนายนพดลปัทมะสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกระแสข่าวที่อาจจะมีการเสนอแก้รัฐธรรมนูญให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวบอกว่าน่าจะเป็นการโยนหินถามทางหรือความคิดที่โยนในวงสนทนาแต่ถ้าผลักดันกันจริงค่ะสำเร็จยากยิ่งกว่าการเข็นครกขึ้นภูเขาฟังเสียงนักการเมืองหลายพรรคแล้วก็ไม่ได้เห็นด้วยและส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วยค่ะเนื่องจากว่า 1 จะเป็นการกลับไปกลับมาเพราะเพิ่งแก้รัฐธรรมนูญมาใช้บัตร2ใบยังไม่ทันได้ใช้แต่จะแก้กลับไปใช้บัตรใบเดียวได้อย่างไรไร้เหตุผล 2 เสียงส่วนใหญ่ของสังคมทราบแล้วว่าการเลือกตั้งบัตรใบเดียวมีปัญหาค่ะทำให้ระบบพรรคการเมืองอ่อนแอและเกิดการต่อรองทางการเมืองอย่างที่เห็นกัน 3 คือบัตรใบเดียวบีบให้ประชาชนเลือกทั้งคนทั้งพรรค 4 การคำนวณผลการเลือกตั้งยุ่งยากค่ะและ 5 ทำให้ไม่มีรัฐบาลที่เข้มแข็งประชาชนเองก็เสียประโยชน์ทางนี้แนวคิดการกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวแม้คิดได้ค่ะแต่ทำได้ยากเพราะเป็นความคิดที่ล้าหลังไม่ตอบโจทย์ประเทศไทยละเลยความต้องการของประชาชนละเลงปัญหาการเมืองเพิ่มดังนั้นค่ะควรลดละเลิกแนวคิดที่จะเอาเปรียบทางการเมืองได้แล้วค่ะประเทศนี้มีเรื่องที่เป็นสาระที่ต้องทำอีกค่อนข้างมากค่ะไปปิดท้ายกันที่ประเด็นอาชญากรรมค่ะตำรวจพบหนึ่งในแก๊งอุ้มรีดค่าไถ่บินตรงจากจีนมาร่วมขบวนการอุ้มนักธุรกิจเรียกค่าไถ่10 ล้านสอบปากคำตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธค่ะอ้างว่าไม่ได้ปล้นแต่มาเอาทรัพย์สินคืนเท่านั้นพันตำรวจเอกกันตพลโพอาผู้กำกับสน.วังทองหลางค่ะเปิดเผยว่าหลังสอบปากคำผู้ต้องหาสัญชาติจีน3คนค่ะร่วมกันปล้นทรัพย์นักธุรกิจชาวจีนย่านพระราม9ซอย13บอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธค่ะโดยยอมรับว่าเป็นบุคคลที่ปรากฏในคลิปทั้งขับรถและก็อยู่ที่ลานจอดรถกับผู้เสียหายจริงๆแต่ยืนยันว่านี่เป็นการมาเอาทรัพย์สินจากผู้เสียหายคืนค่ะไม่ได้มาปล้นตามที่ถูกกล่าวหาส่วนเรื่องรถยนต์ได้เช่าไปจากพระราม4แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ย่านร่มเกล้าก่อนที่จะเตรียมบินกลับประเทศปลายทางแต่มาถูกจับกุมตัวได้ซะก่อนเบื้องต้นตำรวจพบว่ากลุ่มผู้ต้องหามีการจองตั๋วเครื่องบินไว้ล่วงหน้าเพื่อเดินทางกลับหลังก่อเหตุคาดว่ากระบวนการดังกล่าวมีการวางแผนกันไว้แล้วว่าจะลงมือวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรจากนี้ตำรวจจะเชิญพยานแวดล้อมตั้งแต่บริษัทรถเช่าแม่บ้านวินรถจักรยานยนต์มาสอบปากคำเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้ง5ข้อหาค่ะประกอบด้วยร่วมกันปล้นทรัพย์ร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวและข่มขืนใจผู้อื่นและเตรียมนำตัวไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังผลัดแรกรวม12วันและคัดค้านการประกันตัวในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งพลตำรวจตรีพรชัยขจรกลิ่นผู้บังคับการตำรวจนครบาล4กล่าวเพิ่มเติมนะคะจากการสอบสวนยอมรับว่ากลุ่มผู้ต้องหาได้เอานาฬิกาหรูแบรนด์ดังที่เป็นของแท้มูลค่าประมาณ20ล้านบาทไป ส่วนรายละเอียดเรื่องของหนี้สินของแก๊งผู้ต้องหากับผู้เสียหายยังไม่ขอเปิดเผยและยังพบข้อมูลอีกว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเดินทางมาจากประเทศจีนค่ะเข้ามาประเทศไทยเพื่อมาก่อเหตุโดยตรงมีการวางแผนร่วมกับคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยก่อนหน้านี้อยู่แล้วซึ่งถือว่าเป็นความผิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตำรวจจึงต้องติดตามจับกุมมาดำเนินคดีค่ะส่วนบรรยากาศที่สน.วังทองหลางค่ะหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จไปเมื่อคืนนี้ช่วงดึกๆนะคะและก็นำตัวไปไว้ที่ห้องควบคุมผู้ต้องหาซึ่งปรากฏว่าวันนี้ก็ยังไม่พบว่ามีญาติติดต่อขอเข้าเยี่ยมแต่อย่างใดค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News